สวัสดีครับผม พาเพื่อนๆมาชม รถแมคโครกับรถกำจัดวัชพืช วันนี้ลมแรงมากนะครับจากที่มีพายุ ฝนเข้าพัด 2-3 วันแล้วนะครับ ตกมาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ลมอาจจะแรงหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวชมภาพไปด้วยกันเลยนะครับ ณบริเวณหนองหานครับ ไปเตรียมงานวันแข่งเรือยาวประเพณี ในช่วงวันออกพรรษานะครับผม 23-29 ตุลาคม ที่จะถึงนี้นะครับผม ประจำปี 2566 นะครับผม ให้เพื่อนๆได้ชม ใกล้ๆนะครับผม ลมแรงมากนะครับ เป็นการประสานงานของแมคโครกับรถกำจัดขยะนะครับกำจัดวัชพืชนะครับผมขออภัยด้วย สารพัดประโยชน์ครับผม ลมแรงมากนะครับผม เข้าโค้งมาแล้วครับผม เสียงเครื่องกระหึ่มดีเหลือเกินนะครับ เร้าใจมาก ครับผม รถกำจัดวัชพืชก็ ถอยออกไปแล้วนะครับผม แล้วเรามาดูการทำงานของรถแมคโคร อันนี้สกลนะครับ อากาศรู้สึกจะเย็นๆหนาวๆนะครับผม ลมแรงมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ เป็นกำลังใจ ให้กันด้วยดีเสมอมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ